พ่อ
เป็นเหลืองๆเนาะ
พ่อ น้ำโค้กก็คือของลูกเอง
สบายดีสวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกแล้วจ้าส่องสติกสาวลาวฝั่งโขงจ้า มีสติกวันหยุดสติกเนาะจ้ะเนาะสติกไปตลาดมาแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เนาะตอนไปเนาะ มันเสียงดังพี่น้อง มันเสียงดังแล้วก็มีเสียงเพลงด้วย ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่ว่าสติกสิมารีวิวของที่ไปซื้อมาให้เบิ่งจ้ะ
น้ำโค้กก็คือของ
ซื้อของมาเก็บไว้บางอย่างจ้ะ
โอ้ เสร็จแล้วลูกไปแน่
เอามาเบิ่งกันเนาะว่าสิได้หยังแหน่เนาะไปตลาดมาจ้ะได้หลายอยู่บ่
แม่ แม่ลูกเอามาให้แล้ว
ขอบคุณครับ
เพื่อของลูก แม่
กินน้ำก่อนจ้ะ
โซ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 
ชนชน <laughs> อากาศหนาวเนาะจ้ะเนาะ ไปเห็นเสียงงามเนาะอากาศหนาวก็เลย คิดเห็นพอจ้ะ ซื้อไปฝากพ่ออยู่บ้านเนาะ เสื้อกันหนาวลายทหาร ผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นมักใส่เนาะ มันอุ่นดี แต่สิไปซักปั่นไว้เนาะใส่ให้เพิ่น ได้ของลูกชายนำมานี่อากาศมันหนาวเนาะพี่น้อง ได้เสื้อแขนยาวจ้า หนูได้อะไรบ้างมาดูสิ
ได้ซุป Power Ranger ด้วย
ได้ชุด Power Ranger ด้วย
ได้
มีแต่สูตรเพิ่นนะพี่น้อง
เฮ้ย
เนี่ยเพิ่นเลือกเอา
แล้วก็ มีซุปเต่าด้วย
มีเต่าด้วย
ได้
นี่คือเต่า
แม่
สุดลูกชายพี่น้อง
แม่ แต่นี่คืออะไร
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแล้วชุดหมีเหรอ
ชุดหมี ใช่แล้ว
ชุดหมี
ใช่
ไหนดูสิ
ชุดหมี
นี่คือชุดหมีเหรอ
ใช่ ชุดหมีนะใช่แล้วแหละ
มีหมวกด้วยนี่ไง
โอ้
ไหนใส่ซิไหนใส่ซิ
ใส่
ว้าว โอ้ยมันมีหมวกด้วยเว้ย โอ้ยมันหล่อจริงๆเลย แล้วก็ใส่กับชุดหมีนี่ไงแล้วก็ใส่เป็นชุดเลยโอ้หล่อเนาะ มันหล่อจริงๆเลยเนาะ
ใช่
ไปให้พ่อใส่ให้ดูสิ พ่อใส่ให้ดูหน่อย
พ่อใส่ให้ดูหน่อย
มันไม่ได้เจาะขานะมันแบบเหยียบเหยียบกันดูสิ ไปไปให้พ่อใส่ให้ตรงนั้น
พ่อ
เดี๋ยวให้เพื่อนลองสุดก่อนนะจ๊ะเนาะ
ใส่ให้หน่อย ใส่เสื้อนี้ให้หน่อย
ได้เสื้อลูกสามสี่ชุดจ้า
มีหมวกด้วย
มาถือมาถึงมาถือ
แล้วก็กางเกงสติกเนาะ
ใส่ชุดก่อนใส่ชุดก่อน
ตัวละแปดสิบบาทจ้ะ ไว้ใส่ทำงานสบายๆเนาะ
บ่ถอดก็ได้บ่ต้องถอดดอก ใส่โลด ใส่ซื่อๆใส่
อะไรวะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับสาคูเหรอ
แม่ แก้กับเขา เอาเข้าไป เอาไป
สติ๊กเสียจิ้มจุ่มกินเนาะจ้ะเนาะแต่ซีมีแบบ มีเฮ็ดเนาะ เห็ดนางฟ้าจ้ะ
อืม
นี่แล้วก็เป็นของหวาน อันนี้เป็นเฉาก๊วย อันนี้เป็นเผือกจ้ะ ของหวานจ้ะ ไหนสิ ติ๊กเสียจิ้มจุ่มกินเนาะเสียสิ้นดาดกินกันเลยซื้อผักมาจ้ะ มีผักบุ้งมีอันนี้จะเป็นกวางตุ้งเนาะ
ดูเลย
ผักกาดขาวจ้า
ดูหน่อย
แล้วเดี๋ยวรอเบิ่งนะจ๊ะเนาะสติกเห็ดจิ้มจุ่มกินมานี่ เดี๋ยวมาเรามากินจิ้มจุ่มด้วยกันเนาะ ได้สำนีแล้วจ้ะไปตลาดมาก็ได้ ได้ของเล็กๆน้อยๆจ้า ได้น้ำจุ่มน้ำจิ้มได้เห็ด
อืม
เอาไว้ทำกับข้าวกินจ้ะ เห็ดนี่กันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งตำเห็ดแจ่วสมเนาะโอ้ยของหมักเลยค่ะ
เนี่ย ภาษา
ตัดได้ไหมขามันอะ
ต้องตัดสิตัดให้อิหยังมันสำหรับอันนี้ไว้แล้วผู้ใดใส่
ใส่เหยียบเลยใส่เหยียบเลยไหม <laughs> ลองสุดดิจ้ะขาเบิกลูกชายลองสุดเนาะ
อืม
ไหนใส่ให้ดูซิถอดกางเกงออก
ทำไม
ถอดแล้วก็ใส่ไง
ใส่ดูซิ
มันค้ามบ่ถึงให้บ่ค้ามซะ
ตัดไหมตัดตรงนี้เลย
บ่ตัดบ่ตัดมีแต่ว่าให้มันมีแนวขัง เออตัดก็ได้
ไปเอาไปซักไปเอาไปปั่นหมดเลย ของพ่อเอาไปปั่นด้วย ซักไว้ให้เพิ่นนะจ๊ะเนาะ
เอามาใส่หมวกงามเลย
ไหนมาให้ดูซิมาให้ดูซิ มามาเร็วๆมาดูซิใส่เสร็จแล้วเป็นยังไงโอ้ มายืนตรงนี้หนูน้อย มีน้อย
เขาใส่จังซั่นก็บ่หมวกมันก็ปิด ใส่
ฮะเอา
ก็ปิดข้าง
ถอด ยืนสิลูกยืนสิ ยืนสิ นี่ไง
เขาสวมใส่แล้วเขาก็ เขาสวมใส่เขาก็ปิดข้าง
ใช่เหรอ
ใช่ อ๋อ
ก็ติดคางเหรอคางมันเลย
ใส่ก็บ่ถือลูกเอียงซ้ายเอียงขวามันบิด
นี่ไง
ใส่ตรงๆ
เขาก็ใส่แบบนี้แหละเนี่ยเนาะ
บ่แม่นเออ
แบบ
เป็นไงหนูชอบไหม
ชอบ
ชอบครับ
ชอบครับ
ลูกยืนลูกยืนนี่เป็นลูกหมีเลยอ่ะ โอ้เป็นลูกหมีเลยอ่ะ
มัดหลังมัดหลัง
สติกสิขอจบคลิปกันเลยจ้าไปแล้วจ้าสติกสิเตรียมเห็ด เมนูตอนแรกนะจ๊ะเนาะเมนูจิ้มจุ่มตอนแรกจ้าเดี๋ยวเรามาพอกันในคลิปต่อไปเนาะจ๊ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ